ครับโจทย์ที่ยากแต่ว่าการบริโภคมันยังต้องมีอยู่เนี่ยนะมันต้องมีสิ่งที่ตอบสนองได้โดยเร็วโดยเฉพาะตอนนี้เทศกาลตรุษจีนนี่ได้มาถึงหนึ่งกุมภาพันธ์ที่ถึงแล้วเนี่ยฮะ demand supply เป็นแบบนี้ในฐานะนักเศรษฐศาสตร์อย่างอาจารย์อาจารย์ประเมินยังไงบ้างฮะสถานการณ์หมูของตรุษจีนปีนี้
อ๋ออันอันอันนี้มันเป็นเรื่องของฤดูกาลตรุษจีนที่เข้ามาซึ่งมีการเพิ่ม
ฮะ
demand ขึ้นไปอีกนะเพราะว่าทุกคนเนี่ยต้องไหว้บรรพบุรุษหรือทำอะไรต่างเพราะนั้นเนี่ยความต้องการเนื้อหมูเนี่ยมันจะต้องเพิ่มกว่าปกติมันก็จะเพิ่มในช่วงตรุษจีนอยู่แล้วนะฮะในในในช่วงตรุษจีนเนี่ยราคาหมูก็จะขยับปรับตัวสูงขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้สูงขึ้นเหมือนเหมือนเหมือนที่เป็นอยู่ในปัจจุบันถามผมว่า
ครับ ฮะ อืม
หมูจะปรับตัวสูงขึ้นไหม ถ้ารัฐไม่ไปควบคุมกลไกของราคาเนี่ยมันก็มีส่วนที่จะต้องปรับสูงขึ้นเพราะว่าหนึ่งก็คือว่าปัญหาของเรื่องนี้มันอยู่ที่ supply shock ครับคือ supply มันขาดไปจากตลาดครับ
ครับ supply shock มันมันถ้าเป็นเพราะบอกช็อคมันก็น่าจะเป็นช่วงสั้นๆนะอาจารย์ถ้ามันเกินกว่านี้แสดงว่ามันมันน่าจะต้องมีมาตรการอะไรที่ที่ออกมาเหนือกว่านี้ไหมฮะ
อ๋อไม่คืออย่างนี้ครับคือ supply shock เนี่ยมันเกิดจากการการระบาดของโรคซึ่งซึ่งการ
อืม
ของโรคเนี่ยมันไม่ง่ายไงฮะ คือคือก็เพราะว่าเอ่อหนึ่งก็คือว่าถ้าถ้าถ้าเป็นเอ่อสินค้าข้าวเนี่ยนะเพลี้ยมาลงเนี่ยเราเราก็ยังแก้ปัญหาได้ใช่ไหมฮะแต่ว่าอันนี้มันระบาดของโรคเนี่ยมันผมว่าเอ่อแล้วโรคโรค
ฮะ
เอ เอส เอฟ เนี่ยมันไม่สามารถที่จะแก้ได้ภายในวันสองวันนะครับมันต้องใช้เวลา
ครับ
สมควรทีเดียวเพราะว่ามันมันเป็นโรคที่เชื้อเนี่ยมันทนทานแล้วก็สามารถที่อยู่ตกค้างอยู่ในในทั้งที่ดินในเล้าในอะไรต่างๆที่กำจัดยากยากมากนะครับอันนี้อันนี้เป็นปัญหาที่ผมคิดว่าเนี่ยเราปล่อยให้ปัญหามันเรื้อรังมาจนกระทั่งเอาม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 าแก้ปัญหาในท้ายสุดแล้วเนี่ยเมื่อ Impact มันสูง
อืม
ปั๊บเนี่ยผลกระทบมันก็จะรุนแรงมากขึ้นครับ
ครับ